ผลการประชุมผู้อำนวยการสำนักงานเขตทั่วประเทศ ซึ่งเราได้จัดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด นะครับที่จังหวัดบึงกาฬ ก็เรียนว่าในการประชุมครั้งนี้ ทางสพฐ.ได้มีการเน้นย้ำให้ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตนั้นได้สื่อสารการดำเนินการเชิงนโยบาย ที่จะลงสู่การปฏิบัติ ภายใต้สถานการณ์การจัดการศึกษาภายใต้สถานการณ์โควิด ในสี่เรื่องหลักก็คือประเด็นที่หนึ่งเนี่ย เราก็พูดถึงให้ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขต ได้ สอดส่องดูแลหรือกำกับติดตาม การดำเนินการภายใต้ความปลอดภัย โดยเน้นย้ำในสองประเด็นก็คือ ภัยที่เกิดจากโรคภัยไข้เจ็บก็คือโควิด สิบเก้า กับภัยที่เกิดจาก เทคโนโลยีก็คือภัยจากโซเชียลออนไลน์ต่างๆทั้งหลายที่เกิดขึ้นอยู่ในสังคมปัจจุบันนี้ นะครับก็เป็นการเน้นย้ำ ถึงการเปิดเรียนออนไซต์แต่นักเรียนต้องปลอดภัยอันนี้ก็คือประเด็นที่หนึ่งที่อยากจะให้ทางท่านผู้อำนวยการ และทางโรงเรียนเองนะครับได้ตระหนัก และได้เห็นความสำคัญเรื่องนี้ ก็ก็เป็นประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองครับ เราพูดถึงเรื่องการซ่อมการเสริม การบกพร่องทางการเรียนให้กับนักเรียนเมื่อเราสามารถเปิดออนไซต์ได้แล้วเนี่ย เราควรมีจุดเน้นขั้นต่ำพื้นฐานอะไรบ้าง ทางสพฐ.ก็ได้เน้นย้ำ ถึงเรื่องพื้นฐานสำหรับประถมนั้นเราก็มุ่งไปที่เรื่องของการ อ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น แล้วก็มัธยมแล้วก็ฝึกให้เขาคิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาเป็น ในในทุกมิติ และก็ได้เน้นย้ำในเรื่องของคุณธรรมพื้นฐาน ที่ต้องการให้เขาเกิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องระเบียบวินัยความรับผิดชอบตลอดจนการมีจิตอาสา รวมไปถึงการมีแรงบันดาลใจต่างๆนะครับ อันนี้ก็ส่วนที่สามก็คือเราจะพูดถึงเรื่องประเด็นเรื่อง มิติที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องโอกาสนะครับก็อยากให้ ทางโรงเรียนได้ตระหนักและเห็นความสำคัญของกลุ่มเด็กที่ยังด้อยโอกาสจากการขาดอุปกรณ์การเรียน ขาดเรื่องอาหารการกินรวมไปถึง อาการขาดโอกาสในการเข้าถึงการเรียนรู้ต่างๆทำยังไงเราจะซ่อม เสริมหรือรวมไปถึงเด็กที่หลุดออกนอกระบบ เราจะมีวิธีการนำเขาเข้ามาสู่ระบบได้อย่างไร และประเด็นสุดท้ายนะครับที่เราพูดคุยกันก็คือ เราพูดถึงการทำโรงเรียนให้มีให้เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพ ภายใต้ห้องเรียนคุณภาพ โดยที่เมื่อเปิดออนไซต์ขึ้นมาเนี่ยหรือในภาพในอนาคตเนี่ย เราคงไม่สามารถมีโรงเรียน อยู่ในจำนวนถึง สามหมื่น โรงเหมือนปัจจุบันได้ อันเนื่องมาจาก นะครับ การคมนาคมสะดวกเด็กเกิดน้อยลง หรือการเรียกร้องมิติคุณภาพมีมากขึ้น ดังนั้นการทำให้สถานศึกษามีคุณภาพนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทางเขตพื้นที่อาจจะต้องได้ทำแผน ในการที่จะยกระดับ โรงเรียนคุณภาพของแต่ละเขตพื้นที่ นั่นก็หมายความว่าแต่ละเขตพื้นที่ต้องไปทำแผนของตนเองว่า ในที่สุดแล้วเราจะสร้างโรงเรียนให้มีคุณภาพที่เป็นเครือข่ายในการใช้ทรัพยากรร่วมกันของแต่ละเขตประถมมัธยมอยู่จริงๆจำนวนเท่าไหร่ แล้วเราจะทำได้ปีละกี่โรง อันนี้ก็ถ้าถ้าเราทำโรงเรียนให้มีคุณภาพได้ทำห้องเรียนให้มีคุณภาพได้ เราก็จะได้นักเรียนที่มีคุณภาพในอนาคตอันนี้ก็เป็นประเด็นที่เน้นย้ำให้ ทุกเขตพื้นที่ ได้นำแนวทางและแผนนี้ลงสู่การปฏิบัติ ก็ต้องขอความร่วมมือกับพ่อแม่ผู้ปกครองตลอดจนครูบาอาจารย์พวกเราทุกคน ได้ได้ช่วยกันขับเคลื่อนในเรื่องนี้ ประเด็นที่สองครับก็คือ ต้องขอถือโอกาสขอบคุณนะครับที่ข้าราชการครู โรงเรียนทุกทุกแห่งเขตพื้นที่ทุกเขตพื้นที่ ที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันในการทอดกฐินนะครับพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นะซึ่งก็บรรลุ ผลเป็นไปด้วยความเรียบร้อยก็ต้องขอถือโอกาสนี้ขอบคุณ ทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ